นักฟุตซอลสาวไทย บุกไปคว้าชัยชนะเจ้าภาพจีน สามประตูต่อสอง รอบรองชนะเลิศ ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ทำสถิติใหม่ลุ้นแชมป์ฟุตซอลเอเชีย และการันตีได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งแรก เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการกีฬาฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย ชาวอาเซียนร่วมแสดงความยินดี ยกย่องความสามารถของนักกีฬาสาวไทย และร่วมส่งกำลังใจแรงเชียร์สาวไทยคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้ ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยดูเหมือนจะกลายเป็นความหวังของภูมิภาคอาเซียนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวของนักกีฬาฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย หลังจากเอาชนะเจ้าภาพจีนในรอบรองชนะเลิศ สามประตูต่อสอง ทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียประจำปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นเกมที่เข้มข้นลุ้นกันสนุก ตั้งแต่ช่วงต้นยันท้ายเกมหากมีโอกาสได้ชมเราก็จะเห็นว่าแทบทุกครั้งที่สาวไทยครอบครองบอล เราจะได้ยินเสียงโห่จากกองเชียร์จีนแทบจะตลอดทั้งเกม รูปแบบเกมในวันนั้นถือว่าสู้กันได้อย่างสูสี ทั้งสองทีมผลัดกันขึ้นนำแล้วตามทำประตูตีเสมอก่อนสาวไทยจะพลิกกลับมาเอาชนะเจ้าภาพจีนได้ในที่สุด เริ่มจากนาทีที่ สิบเอ็ด สาวไทยเราทำประตูนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นนาทีที่ สิบหกจีนตามตีเสมอได้เป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากทำประตูตีเสมอได้ไม่นาน ก็ทำประตูขึ้นนำสาวไทยเป็น สองประตูต่อหนึ่ง และก่อนหมดครึ่งแรกผู้รักษาประตูทีมชาติไทยออกมาตัดฟาวล์จนกรรมการต้องให้ใบแดงออกจากการแข่งขัน หมดครึ่งแรกเจ้าภาพจีนนำไทย สองประตูต่อหนึ่ง เริ่มครึ่งหลังในนาทีที่ ยี่สิบหก สาวไทยได้จุดโทษทำประตูตามตีเสมอเจ้าภาพจีนได้สำเร็จเป็น สองประตูต่อสอง และก่อนหมดเวลาการแข่งขันนาทีที่ สามสิบสอง ไทยทำได้อีกหนึ่งประตู จนหมดเวลาการแข่งขัน ไทยพลิกกลับมาเอาชนะเจ้าภาพจีน ท่ามกลางความกดดันกองเชียร์ลุ้นกันสนุก สามประตูต่อสอง ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ มีโอกาสคว้าแชมป์ฟุตซอลหญิงของทวีปเอเชีย และการันตีได้ร่วมแข่งขันฟุตซอลโลกเป็นครั้งแรกในช่วงปลายปีนี้ ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งของนักกีฬาหญิงฟุตซอลทีมชาติไทย ชัยชนะในรอบรองชนะเลิศทำให้กองเชียร์แฟนกีฬาชาวไทยมีความสุขแล้ว ดูเหมือนความสุขจะเผื่อแผ่ไปยังชาวอาเซียนอีกด้วย ใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจอาเซียนฟุตบอล ชาวอินโดนีเซียร่วมแสดงความยินดีกับผลการแข่งขันแมตช์นี้ หลายคนยกย่องความสามารถนักกีฬาฟุตซอลสาวไทย และอดไม่ได้ที่จะไปเปรียบเทียบกับนักกีฬาของตัวเอง ชาว Philippines ร่วมแสดงความยินดีอวยพรนักกีฬาสาวไทย และยินดีต้อนรับในฐานะประเทศเจ้าภาพฟุตซอลโลก สำหรับชาว Vietnam ก่อนผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ เคยวิจารณ์ไปในทำนองว่าสาวไทยเราอาจตกรอบ หลังรู้ผลการแข่งขันว่าไทยได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ บางคนหันมาเชียร์ทีมไทยให้คว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้ และสำหรับกองเชียร์ชาวไทย นอกจากจะภูมิใจความสามารถของนักกีฬาฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย ก็ยังมีบ้างที่เข้ามาประชดชาว Vietnam ที่เคยสบประมาทกันไว้ แต่ยังมีการให้กำลังใจสำหรับทีมฟุตซอลอาเซียนที่ตกรอบทัวร์นาเมนต์นี้ และก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดความคิดเห็นจากชาวอาเซียนบางส่วน ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มที่ชาวอินโดคนแรกเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นว่า เยี่ยมประเทศไทย หวังว่าผู้ชนะ ชาวอินโดคนต่อไปบอกว่า ไม่สูญเปล่าอันดับห้าของโลกเก่งมากไทย คนต่อไปเข้ามาเปรียบเทียบว่า ฟุตซอลหญิงของประเทศไทยสุดยอดมาก ฟุตซอลหญิงชาวอินโดนีเซียต้องปรับปรุงประสิทธิภาพของพวกเขา มุมมองถัดไปแสดงความคิดเห็นว่า ผู้หญิงประเทศไทยเหนือชั้นจากอินโดนีเซีย มุมมองนี้มีคอมเมนต์ตอบกลับจากคนไทย เหมือนเป็นการให้กำลังใจว่า พวกเราแบ่งปันความสุขของเราให้คุณ เพื่อนชาวอินโดของเรา ชาวอินโดคนถัดไปยังคงชื่นชม นักกีฬาไทยว่า ฟุตซอลหญิงดีที่สุดประเทศไทย ชาวอินโดคนต่อไปกล่าวว่า อีกหนึ่งเกมที่เข้มข้นยินดีด้วยประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปจากชาว Philippines บอกว่า ยินดีด้วยประเทศไทยพบกันที่ Philippines ในการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบห้า ชาว Philippines คนถัดไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีต้อนรับสู่ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก ประเทศไทยพวกเราหวังจะได้พบคุณ ใน Philippines เดือนพฤศจิกายนนี้ และมีคอมเมนต์ตอบกลับจากคนไทยว่า เส้นทางสู่ฟุตซอลโลก ครับสำหรับฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก ปี สองพันยี่สิบห้า Philippines ได้เป็นเจ้าภาพจัดช่วงปลายปีนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม ครับต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาว Vietnam นะครับ คอมเมนต์ยกย่องนักกีฬาไทยว่า ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศไทย และไม่ต้องตั้งคำถามว่าทำไม พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย และมีคอมเมนต์ตอบกลับจากคนไทย ปลอบใจชาว Vietnam ว่า ฟุตซอลหญิง Vietnam ก็เก่งมากๆ แต่โชคไม่ดี ที่ไปเจอญี่ปุ่นก่อน ตอนที่ญี่ปุ่นเจอกับไทย ญี่ปุ่นส่งชุดไม่เต็มผสมมาทำให้ไทยโชคดี คอมเมนต์ต่อไปทำนายผลรอบชิงชนะเลิศว่าไทยแชมเปี้ยนจาก Vietnam ชาว Vietnam อีกคนคอมเมนต์คล้ายกันว่า เชื่อว่าประเทศไทยจะเป็นแชมป์เอเชีย ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากกองเชียร์ชาวไทย ชื่นชมนักฟุตซอลสาวไทยว่า เล่นภายใต้ความกดดันในสถานการณ์ที่เลวร้าย แต่ในตอนจบพวกเราทำมันได้ผลงานที่ดี ความคิดเห็นต่อไปเข้ามาประชดชาว Vietnam ว่า แล้วเจอกัน Vietnam หมายถึงในซีเกม เพราะว่าคุณไม่ได้เข้าไปแข่งฟุตซอลโลก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ภูมิใจมากฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย ไปทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกใน Philippines กันเถอะ ความคิดเห็นต่อไปพูดถึงอันดับโลกของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยว่า ประเทศไทยอันดับที่ห้าของโลก มีคอมเมนต์ตอบกลับว่าตอนนี้อันดับที่สี่ มุมมองต่อไปเป็นการประชด Vietnam ว่า ประเทศไทยกำลังคอย Vietnam ไปฟุตซอลโลกด้วยกันแต่ Vietnam กลับไปที่สนามบินชาว Vietnam คอมเมนต์ตอบกลับสั้นๆว่ามันแรงไปนะเพื่อน และอีกคอมเมนต์จากชาว Vietnam ตอบกลับเพิ่มเติมว่าแข็งแกร่งมากฟุตซอลสาวไทยกองเชียร์ชาวไทยคนต่อไปเหมือนเป็นการให้กำลังใจชาวอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียเพื่อนรักชาวอินโดคอมเมนต์ตอบกลับว่าหวังว่าจะเป็นแชมป์ และอีกหนึ่งคอมเมนต์จากกองเชียร์ชาวไทยแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ไปฟุตซอลโลกชบาแก้วเก่งที่สุด และต่อไปเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายน่าจะเป็นของชาวญี่ปุ่นที่รู้จักประเทศไทยเป็นอย่างดีคอมเมนต์ด้วยประโยคที่น่าประทับใจว่าราชินีแห่งตะวันออกเฉียงใต้ ครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนจากชาวอาเซียนที่ดูเหมือนว่าร่วมใจกันเชียร์ฟุตซอลมีความหวังว่าสาวไทยคว้าแชมป์ฟุตซอลเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่เอาชนะเจ้าภาพจีนไปสามประตูต่อสองสร้างสถิติใหม่ให้กับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยได้เข้าร่วมแข่งขันฟุตซอลโลกครั้งแรกปลายปีนี้ที่ Philippines เป็นเจ้าภาพและลุ้นคว้าแชมป์ฟุตซอลหญิงเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศที่จะพบกับนักกีฬาฟุตซอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นที่เอาชนะอิหร่านแชมป์เก่ามาได้เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม สิบเจ็ด พฤษภาคมวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามเชียร์ฟุตซอลสาวไทยลุ้นคว้าแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปรบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปของสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ